เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการการค้าของรัฐบาลกลางสหรัฐ หรือ FTC ได้ยื่นคำร้องต่อศาลแขวงเมืองซานฟรานซิสโก เพื่อขอศาลมีคำสั่งระงับการทำข้อตกลงระหว่าง Microsoft และ Activision เป็นการชั่วคราว เนื่องจากมีความกังวลว่าหากข้อตกลงเสร็จสมบูรณ์ บริษัทที่รวมกันแห่งนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงการดำเนินงาน และแผนธุรกิจของ Activision รวมถึงอาจจะมีอำนาจในการจำกัด หรือลดคุณภาพผลิตภัณฑ์เกมของ Activision โดยการควบคุมในด้านราคา คุณภาพเกม ข้อเสนอของคู่แข่ง หรือสกัดกั้นเนื้อหาจากคู่แข่งทั้งหมด ทั้งนี้เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาศาลมีคำวินิจฉัยว่าให้ Microsoft สามารถเข้าซื้อกิจการบริษัท Activision ได้ตามแผนการที่วางไว้ และให้เวลา FTC จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ ในการยื่นอุทธรณ์คำวินิจฉัยดังกล่าวของศาล อย่างไรก็ตาม ข้อตกลงดังกล่าว เป็นการทำข้อตกลงการซื้อกิจการครั้งใหญ่ที่สุดของ Microsoft และใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมวิดีโอเกม และการที่ศาลมีคำวินิจฉัยให้ Microsoft เดินหน้าซื้อกิจการ Activision ได้ตามแผนนั้น ยังเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้น Activision ให้ปิดตลาดพุ่งขึ้นสูงกว่า 10% อีกด้วย